อู้ม่วน จวนฟัง
ครับสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ทุกๆท่านนะครับ มิตรหมู่เฮาฉบับนี้ก็เป็นฉบับแรกของคณะกรรมการ ที่ผม ได้เป็นนายกนะครับ ต้องขออภัยแต่ที่ว่าอาจจะออกล่าช้าเพราะว่า งานเฮาช่วงนี้มันมีหลายอย่างนะครับ ทั้ง มีปัญหาทั้งเรื่องลอตเตอรี่ซึ่งเขากำลังมีการ ปฏิรูปสลากนะครับแล้วก็มีเรื่องการ หารายได้ขององค์กรเครือข่ายของเราคือมูลที่ช่วยเหลือคนตาบอดวัยชราไทยซึ่งสมาคมเราก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ช่วยเปิ้นนะฮะ ก็ทำให้เรากิจกรรมตอนนี้หนัก งานหลายๆอย่างก็อาจจะต้องพักไว้ก่อน นะครับ และเจ้าหน้าที่เขาก็มีแค่3คนนะครับก็เป็นแม่บ้านคนเจ้าหน้าที่ธุรการมี2คน น้องเอนี่ก็อยู่มาเมินละเปิ้นก็ฮู้งานแต่ว่าน้องดิวนี่ เปิ้นกำลังเข้ามาได้บ่กี่เดือนยังบ่ถึงปีเตื้อก็ต้องมาเรียนรู้งานส่วนใหญ่ก็เลยต้องตกอยู่ที่น้องเอ ก็เลยทำให้เรา ต้อง ล่าช้าในหลายๆเรื่องนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสมาชิก นะครับที่ไปประชุมที่ ฉะเชิงเทรา นะครับที่ได้ ไว้วางใจให้ผมได้เข้ามาบริหารสมาคม นะครับ ผมก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการซึ่งก็คงได้แจ้งไปส่วนใหญ่ก็คงจะรู้แล้ว มีทั้งหมด15คนนะครับก็ มาช่วยๆกันทำงานนะครับ งานสมาคมเฮานั้นนะมันเป็นงาน ที่ ถือว่าเป็นห้องเป็นงานรูทีนคืองานที่ใครเข้ามาก็คือเขาต้องทำงานจะเยอะ อาจจะเป็นงานนโยบายเข้ามาพ่องนะครับซึ่งตอนนี้งานนโยบายผมก็ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ตามที่ผมได้ คุยตอนที่หาเสียงหรือว่าตอนที่ได้สัญญากับ ที่ประชุมที่ฉะเชิงเทราวันนั้นว่าผมจะเข้ามา ทำหลายๆเรื่องนะฮะอย่างเช่นนะครับ เอาก็ การบริหารงานเราก็ยึดหลักว่าเอาสมาชิกเป็นศูนย์กลาง นั่นหมายความว่าสิ่งใดที่ สมาชิกต้องการหรือเรียกร้องนะครับเราก็จะต้องพิจารณานั้นเป็นอันดับแรก นะครับหรือว่า จะทำอย่างไรเพื่อให้สมาชิก ได้เกิดความยุ่งยากที่สุดนั่นหมายถึงว่าการเอาสมาชิกเป็นศูนย์กลางในการบริหารงานก็คือเอาความต้องการสมาชิกเป็นที่ตั้งนะครับ เรื่องต่อไปก็คือว่า ผมเนี่ย จะดำเนินงานของสมาคมเฮา โดยใจหลักธรรมาภิบาล หลักธรรมาภิบาลนี่ก็คือหมายถึงว่าเราก็จะพยายามทำอย่างที่มันถูกต้อง โปร่งใส สมาชิกได้มีส่วนร่วมนะครับต้องมีความรับผิดชอบ ถูกต้องตามหลัก นิติธรรมถูกต้องตามหลักคุณธรรมก็คือหลายๆเรื่องนะครับ รวมกันเป็นการดำเนินการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ซึ่งตอนนี้องค์กรหลายๆอย่างก็เรียกร้องให้ มีหลักธรรมาภิบาลในการบริหารองค์กรเพื่อจะให้องค์กรนั้นมันโปร่งใส นะครับ แล้วก็แหมเรื่องหนึ่งที่ผมเคยคุยไว้ว่าผมจะ พยายามประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้สมาชิกโดยมีส่วนร่วมก็คือเขาจะพยายามประชาสัมพันธ์ผ่าน สังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ ก่อนเต้าที่ผ่านมาคือระยะเวลาตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา 3-4 เดือนมานี้ผมก็ มีอย่างผมก็ แจ้งผ่านไปทาง ไลน์ของสบน.หรือ แจ้งให้กรรมการลง Facebook ของสมาคมขอให้พวกเราติดตามข่าว แล้วก็สมาชิกไหนที่ยังบ่มีไลน์สมาคมอยากจะขอให้แอด เข้ามาในไลน์สมาคมให้เพื่อนจักจูงเข้ามาหรือเนี่ยอยากจะให้ เข้ามาแต่ครับ ก็มันมีข่าวสารนัก ข่าวสารบางอย่างเขาไปอยากจะฟังของปัดปัดปัดเลยไปเหี่ยอันไหนที่มันเป็นประโยชน์เท่ากับก้อยฟังปัจจุบันบางคนมันไลน์เป็นไลน์ส่วนกลางนี่เขาจะ บังคับเพื่อแต่ละคนอู้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มันก็คงเป็นไปไม่ได้มันคงจะมีทั้งความรู้ความบันเทิงแซวกันพ่อง เล่น อู้เรื่องส่วนตัวพ่องหรืออู้อย่างในสิ่งที่เขาบ่ชอบเขาก็ มันบ่จำเป็นเขาต้องฟังกู้อย่างอะครับเขาก็ปัดปัดปัดทิ้งไปเหี่ยเขาก็ฟังสิ่งที่เขาอยากจะให้ฟังกันแล้วกัน ก็คุยอย่างอีกกันแล้วกันว่า เขาก็จะส่งข่าวสารให้สมาชิกรู้เร็วที่สุดโดยใช้สังคมออนไลน์เนี่ย ทั้ง Facebook ทั้ง LINE ทั้งเว็บไซต์สมาคมก็คือจะมาใช้ทุกอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเราบริหารงานได้ ดีแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าจะนำสมาคมเราเนี่ย เข้าสู่องค์กรมาตรฐานอันนี้เป็นความหวัง ของหมู่เฮานะครับเพราะแต่นี้ เอาไปไหนองค์กรต่างๆประกอบถามถึงว่าเอ๊ะได้ครับองค์กรมาตรฐานมอพ.หรือยังเนี่ยอันนี้ผมก็ จะพยายามใช้ความสามารถของผมในระยะเวลา4 ปีเนี่ยผลักดันให้เขา เข้าเป็นองค์กร มาตรฐานมอพ.ให้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายหลักที่อยากจะทำนะครับ และก็ แจ้งข่าวแหมน้อยนะครับ ในรอบ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ กรรมการชุดนี้นอกจากการตั้งกรรมการและรับผิดชอบงานต่างๆซึ่งรายละเอียดต่างๆก็ส่วนหนึ่งก็รู้และคงจะมี ข่าวสารที่แต่ละฝ่ายแต่ละคอลัมน์เขาได้อู้เอาไว้แล้วนะครับ สิ่งที่เขาได้ทำไป หลักใหญ่ๆก็คืออย่างเช่นนะฮะการจัดสรรสลากให้กับสมาชิก โดยที่ให้สมาชิกเนี่ยมายื่นขอ ครับเขาได้จัดสรรไป2รอบรอบแรกนี่คือได้ทั้งหมด30คน รอบที่2ได้ทั้งหมด17คนรวมแล้ว47คน คนละ1เล่มใหญ่นะครับสลากที่เอามาจากไหนสลากนี่ก็เอามาจาก สมาชิกที่เพิ่งเสียชีวิตไปแล้วหรือสมาชิกที่มีรายชื่อองค์กรซ้ำซ้อน เอาก็ให้สมาชิก ที่สนใจอยากได้โควต้าสลากเนี่ยมายื่นคำร้องขอแล้วเขาก็พิจารณาไป ตามที่ เห็นสมควรนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ แทบจะไม่ได้ตัดเลยได้กันเกือบจะกู้คน ตีว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็คือว่ามันมีองค์กรอื่นแล้ว มีที่สบทพ่องมีที่องค์กรนั้นองค์กรนี้พ่อง นะครับเขาก็มันเป็นหลักของกองสลากเปิ้นบอกว่าห้ามให้มีองค์กรซ้ำซ้อน นะครับในบรรดา47คนที่สมาชิกที่สมาคมเขาได้ จัดสรรให้นี้เนี่ย เป็นคนที่บ่มีสลากในองค์กรใดเลยเนี่ยเป็นสมาชิกเขาแล้วบ่มีองค์กรใดเลยนี่37คนนะครับ แล้วก็มีสลากในองค์กรเขาแค่1เล่มเนี่ยแถม10คน ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราได้จัดสรรให้สมาชิกใหม่ๆไปเยอะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 60-70% ละที่เราได้จัดสรรให้กับสมาชิกที่บ่มีสลากในเลยเราก็เห็นความ สำคัญหรือว่าเห็นความเดือดร้อนนะครับ ก็ หลายคนอาจจะ ดีใจ ที่ได้หลายคนอาจจะเสียใจที่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับโอกาสหน้ามันก็ยังมีอยู่นะครับเราก็จะพิจารณา งานทุกอย่างนั้นเราได้ตั้งเป็นคณะอนุทำงานนะครับ นายกคนเดียวเนี่ย บ่ได้มีอำนาจเหมือนองค์กรอื่นหมายถึงว่าบ่ได้มีอำนาจ 100% จะสั่งนั่นสั่งนี้บ่ใช่จะอันเรามีคณะทำงาน บอกว่าเรื่องสลากเขาก็มีอนุกรรมการฝ่ายสลาก เรื่องนวดเขามีอนุกรรมการด้านนวด เรื่องสอสนะครับการฝากเงินก็มีคณะอนุกรรมการทุกอย่างก็ จะต้องให้ผ่านไปทางอนุกรรมการและอนุกรรมการเสนอบอร์ดใหญ่มันเป็นขั้นตอนของมันอย่างอัน นะครับบ่มีใครที่แบบจะมีอำนาจเป็นเซตสั่งหั่นสั่งนี่นี่มันองค์กรเฮานี่มันบ่มีเฮาก็ถือว่าเป็นทำงานที่อิ่มกันมาเมินละ ทำให้สมาชิกครับ ก็ได้ไว้วางใจว่า มันไม่ใช่คนเดียวคิดไม่ใช่คนเดียวตัดสินใจ นะครับก็เป็นสิ่งที่ เขาได้ทำงานอย่างอี้มาเมินละนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ภาวะสลาก ดนตรีหรือนวดนะครับที่เป็นสมาชิกของเขาทั้งหลายที่ประกอบอาชีพส่วนใหญ่ 3-4 อาชีพนี้ก็ อาจจะ ได้รับความเดือดร้อนพ่องนะครับ ก็ขอให้เขาสู้ๆกันต่อไปนะครับเพราะว่า อันอย่างก็แล้วแต่ มันต้องมีวันที่จะดีขึ้นมานะครับผมคิดว่าอย่าอั้นก็ขอให้เขาเนี่ย บ่ได้ท้อใจแล้วก็สู้ๆกันไปนะครับทุกอย่างมันวันใดวันหนึ่งมันก็ต้องพลิกมาดีนะครับบอกว่าการขายสลากผมก็คิดว่า วันใดวันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะ พลิกมาดีเหมือนเดิมหรือบ่เหมือนเดิมก็คือมันดีกว่านี้นะครับเพราะเท่าที่หูเดี๋ยวนี้ก็หมู่เฮาก็ บอกรายได้บ่พอค่าใช้จ่ายนะครับบอกว่าเล่นดนตรีก็จ้างนะครับ บอกว่าเรื่องนวดก็จ้างนะ รายจ่ายหมู่เฮามันมีรายจ่ายยิ่งเฉพาะเฮาคนตาบอดในรายจ่ายมันสูง นะครับเฮาทำอย่างคนเดียวบ่ได้กล้าพาหนะกล้าอย่างเขาก็ต้อง จ้างต้องอาศัยเปิ้น ต้องเสี่ยงถ้าคนตาดีก็แค่ซื้อมอเตอร์ไซค์ปัตตาใดขับไปได้ทั่วตาบอด ไปไหนลำบาก นะครับก็ขอมาเขาสู้ๆกันไปไม่ต้องไปท้อถอยอย่าได้อย่าวันหนึ่งเขาก็ คิดว่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็แหมเรื่องหนึ่งนะครับอัน องค์กรเครือข่ายของเฮานะครับก็คือมูลที่ คนตาบอดวัยชราเปิ้นจะทอด พระป่าในวันที่21นี้21สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ก็เชิญชวนหมู่เฮาแต่นอก เปิ้นจะมาฮ้อมเรียรายอย่างก็ช่วยเปิ้นพ่องแล้วก็ ขอความร่วมมือในการจัดกิจกรรมไป วันทอดไปเล่นดนตรีไปอย่างก็ช่วยกันมันเป็นองค์กรเครือข่ายของเฮา รายได้ส่วนหนึ่งนะครับที่คุยไว้ว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย 20% เปิ้นก็จะยกขึ้นกับสมาคมเฮา นั่นก็เหมือนถ้าเขาไปช่วยมูลที่ก็เหมือนกับช่วย ทำบุญสองต่อก็คือช่วยคนตาบอดวัยชราแล้วก็ช่วยหมู่เฮาโดยเงินที่เปิ้นเอาเข้ามามันก็ ย้อนไปถึงสมาชิกนั่นแหละครับ ย้อนไปถึงสมาชิกบอกในรูป ต่างๆนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องการ ภาพข้อมูลข่าวสารทางสังคมออนไลน์เนี่ยใครต้องการข้อมูลเร็วนะครับบ่ต้องรอแบบเมินๆอย่างมิตรหมู่เฮาเขาก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับเพราะมันมีคอลัมน์อื่นโดยเขาก็ยังทำเหมือนเดิมอาจจะ2 เดือน3 เดือนแต่ ข้อมูลข่าวสารทางสังคมออนไลน์นี่มันแบบ วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยเปิ้นฮู้อย่างเฮาฮู้นั้นอยากจะขอหมู่เฮาเชิญชวนหมู่เฮาเข้ามาในอยู่กลุ่มไลน์สบน ผมถ้ามีข่าวคราวอย่างผมก็จะแจ้งอันดับแรกผ่านไปในไลน์สบนก่อนนะครับ ก็เป็นการที่สมาชิกสามารถ ถามได้โดยแล้วก็ ตัวนายกก็มาตอบด้วยตัวเองได้มันสบายนะครับประเดี๋ยวมันเป็นอย่างนั้นการสื่อสารมัน สองทางก็คือได้รับและ รับข้อมูลข่าวสารและก็อาจจะได้รับความข้อคิดเห็น เป็นข้อมูลการสื่อสารสองทางนะครับซึ่งเป็นนิยมประเดี๋ยวนี้นะครับ ครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับแล้วโอกาสหน้าก็คิดว่าจะได้ มีจะอี้มาแหมนะครับก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ